สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กับช่องรุ่นค้าไม้ Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านเฟอร์นิเจอร์หนองเสือ จังหวัดปทุมธานีคลอง10นะครับ วันนี้ผมก็ได้เฟอร์นิเจอร์สวยๆมาครับอยู่ด้านหลังผมนะครับเป็นชุดทานข้าวไม้ประดู่ฝังมุกนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง150ครับผม ก็มี8ตัวนะครับ ตรงกลางหมุนได้นะครับ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะครับฝังมุกครับผม เดี๋ยวก็ก่อนจะไปรีวิวนะผมก่อนจะไปรับชมผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรุ่นค้าไม้กันด้วยครับไปเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูเฟอร์นิเจอร์ของไม้สวยๆครับ ครับผมก่อนจะไปรับชมนะครับชุดนี้นะครับ ก็มีลูกค้า ท่านหนึ่งนะครับที่มาคอมเมนต์นะครับผมก็ก่อนเลยต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับทุกความติชมนะครับผม มีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ มาคอมเมนต์แบบว่าเชิงแบบว่าเฟอร์นิเจอร์ของแบบของผมเนี่ย แบบว่าเหมือนแบบว่าไปเขาเรียกว่าทำลายป่าไม้นะครับผมเพราะว่า เหมือนกับว่ามาเชื่อแบบว่าตัดต้นไม้แล้วมาทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับผมเหมือนกับว่าจะรู้หรือเปล่าว่าต้นไม้นะครับทุกปัจจุบันนี้เหลือน้อยแล้วนะครับ ประมาณนั้นเชิงแบบนั้นนะครับ ผมเหมือนเชิงแบบว่าตัวผมเนี่ยไปตัดไม้แล้วมาทำเฟอร์นิเจอร์นะผมต้องกล่าวบอกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเอาให้เข้าใจกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปรับชมเฟอร์นิเจอร์สวยๆนะครับ ผมวัยรุ่นค้าไม้นะครับ หรือชื่อเล่นว่าพุทธมรดกไทยนะครับ คำนำหลังผม ที่ นำถังฉายานำหลังผมเนี่ยว่ามรดกไทยเนี่ยมันมาจากนี่นะครับเฟอร์นิเจอร์ของพวกคุณนะครับเฟอร์นิเจอร์ของลูกค้าทุกท่านนะครับที่ขายมานะครับตกทอดเป็นมรดกเนี่ย สืบต่อกันมาบางท่านเนี่ยเอาไม้นะครับตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์เราแล้วนะครับ ยุคตั้งแต่สมัยก่อนแล้วรุ่นปู่ย่าตายายเรานะครับ ตัดต้นไม้โค่นต้นไม้มานะครับ เพื่อมาทำเฟอร์นิเจอร์ เพื่อมาทำบ้านเรือนต่างๆนะครับผม แล้วตัวผมเนี่ย ปัจจุบันนี้รุ่นอย่างผมนะครับอายุแค่20กว่าเลข1กว่าเลข2ต้นๆเนี่ยเขาไม่ให้รับความนิยมเรื่องไม้ในน้อยมากนะครับผมก็เลยคิดว่าคำนำหลังผมเนี่ยจะคล้ายๆฉายาเหมือนเซียนพระนะผมแต่ไม่ใช่นะครับผมวุฒิมรดกไทยมาจากคำว่ามรดกนะผมที่สืบต่อสืบทอดกันมานะครับผมพวกเฟอร์นิเจอร์ไม้นี่แหละตัวผมเนี่ย ท่านผู้ชมเนี่ยท่านนั้นนะครับที่คอมเมนต์มานะครับถ้าวันนี้ได้ดูคลิปนะผมจะบอกว่าตัวผมนะครับไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการตัดไม้ทำลายป่านะครับไม่เคยจะไปตัดไม้ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยไปตัดต้นไม้เลยนะครับ แต่ ท่านผู้ชมเขาจะเข้าใจว่าผมเนี่ยคงจะมีเขาเรียกว่าอะไรไปยุ่งเกี่ยวกับการตัดไม้หรือโค่นต้นไม้มาอะไรอย่างนี้นะครับผมบอกผมไม่ใช่นะครับผมเล่นไม้มือสองนะครับผมเนี่ยเป็นคนเนี่ยไปเอาเฟอร์นิเจอร์งานไม้ที่ รุ่นปู่รุ่นย่าเขารุ่นพ่อแม่เขาเนี่ยซื้อเอาไว้เมื่อสมัยก่อนแล้วลูกหลานนะครับไม่เห็นค่านะครับหรือคนไม่เห็นค่านะปล่อยทิ้งมั่งอยากขายมั่งอยากเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์มั่งผมเนี่ยเป็นคนเอามา รีวิวมาทำสวยนะครับมาทำแต่งปรุงแต่งนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเพื่อให้เพิ่มคุณค่าให้เขาขึ้นมานะครับผมอยากเผยแพร่นะผมไหนๆนะผมไหนๆก็รุ่น สมัยก่อนเนี่ยเขาไปทำเฟอร์นิเจอร์แล้วนะครับดีกว่าเอาไปทิ้งดีกว่าเอาไปขว้างนะครับดีกว่าปล่อยตากแดดให้มันเสียหายนะครับ ไหนๆเขาเรียกว่าอะไรเขาแปรรูปมาแล้วนะผมดีกว่าเราเอาไป ให้มันไร้ค่านะผมเนี่ยเป็นคนรักต้นไม้นะครับผมก็เป็นคนชอบต้นไม้เหมือนกันชอบซื้อต้นไม้เก็บเหมือนกันนะครับขุดล้อมมาผมก็มาปลูกอย่างนั้นก็มีนะผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการตัดต้นไม้ทำลายป่าไม่เคยคิดเลยนะครับผมเล่นไม้เฟอร์นิเจอร์มือสองนะ และผมเนี่ยก็คือสนับสนุนเรื่องไม้เนี่ยที่เขาแปรรูปมาเมื่อสมัยก่อนเนี่ยอะไรที่มันไม่มีค่าเนี่ยผมเนี่ย มาเผยแพร่นะครับมาทำให้มันสวยทำให้มันมีค่าทำให้เหมือนหมุนเวียนนะผมจากอะไรเงี้ยจากเขาโค่นมาปุ๊บมันจะพังแหล่ไม่พังแหล่นะครับจากคนปล่อยทิ้งปล่อยขว้างขี้นกเกาะเต็มผมไปเอามาเปลี่ยนหมุนเวียนนะผมมารีวิวมาขายใหม่ มานำเสนอใหม่ให้คนรุ่นหลังนะครับเผยแพร่เห็นค่าไม้นะครับพอผมเห็นเขาเรียกว่าผมเผยแพร่ปุ๊บเฮ้ยไม้ตัวนี้เห็นค่ามีค่า มีบางคนนะครับซื้อไม้พวกพยุงไม้มะค่าไม้ประดู่ไม้ชิงชันเนี่ยมาปลูกตามบ้านนะผมรู้ว่ามันน่ะ อาจจะไม่ได้โตใช้เขาเรียกว่าอาจไม่ได้โตใช้ตอนที่ท่านอยู่หรอกครับอาจจะเป็นรุ่นลูกชั่วหลานอะไรเงี้ยไปปลูกก็มีนะครับผมตอนเนี้ยมันสำเร็จตรงที่ว่าไม้ที่ผมพูดกล่าวไปเนี่ยไม้สักมะค่าประดู่ชิงชันพยุง ตอนนี้นะผมคนที่ดูคลิปผมเนี่ยซื้อไม้พวกนี้มาปลูกเต็มนะครับผมถือว่าประสบของผมประสบความสำเร็จตรงว่าผมเผยแพร่ไม้ที่มีค่าเนี่ยไม้ที่มีราคาเนี่ยตอนนี้นะครับอยากได้ต้นไม้อยากให้ปลูกป่าเพิ่มใช่ไหมครับตอนนี้คนรับชมผมเนี่ยเขาปลูกไม้ชนิดนี้เยอะมากนะผมปลูกไว้ร่มเงาบ้างปลูกเป็นไม้เศรษฐกิจบ้างหวังว่าวันข้างหน้านะผมถ้าเขาโตขึ้นใหญ่ๆขนาดนี้นะผมอาจจะแปรเปลี่ยนเป็นเงินบ้างก็มีนะผมก็แล้วแต่นะครับแต่ตัวผมนะพูดกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยว่าไม่ยุ่งเกี่ยวนะผมกับการตัดไม้ทำลายป่านะครับผมแค่ขายไม้เฟอร์นิเจอร์มือสองเท่านั้นนะผม โอเคนะครับเข้าใจกันตามนี้นะผมไปเดี๋ยวมาดู ชุดนี้กันครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับเป็นไม้ประดู่นะครับฝังมุกนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง153นะครับตรงกลางหมุนได้นะ จานรองเขาก็เป็นไม้นะครับตัวนี้นะเก้าอี้8ตัวนะครับตัวนี้ซื้อใหม่ๆเนี่ยผมจะบอกว่าหลายแสนมากนะครับหลักหลายแสนมากนะครับตัวนี้นะครับ ผมทำใหม่เบ็ดเสร็จนะครับอยู่ประมาณ 85,000 นะครับผม 85,000 เขาบอกว่าชุดนี้ก็สวยอยู่แล้วจะทำอะไรใหม่ขึ้นนะครับผมจะบอกว่ามันมีใหม่กว่านี้ด้วยนะครับแล้วผมเคยทำนะเอาผมทำอยู่ ในห้องทำสีนะครับเดี๋ยวรีวิวชุดนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปท่านผู้ชมไปดูเวลาเขาทำใหม่แล้วเขาจะสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาดูชุดข้างหลังครับว่าความสวยงามเขาเป็นไงบ้างนะครับดูครับ เก้าอี้8ตัวนะครับนี่ครับงานฝังมุกนะตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะครับผมบอกว่ามือหนึ่งเนี่ย ตามร้านใหญ่ๆเนี่ยครับตอนมือหนึ่งเข้ามาหลายแสนมากครับหลักแสนปลายๆครับหลักแสนปลายๆต้องมีนะครับนี่ครับจานรองเป็นไม้เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นรูปให้เป็นรูปไก่ฟ้านะครับผมรูปไก่ฟ้ารูปลายดอกไม้นะครับตัวนี้มุกเยอะมากนะครับรายละเอียดนะครับ เก้าอี้8ตัวนะครับตรงกลางหมุนได้นะครับผมนี่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับนี่ใหญ่มากนะครับ นั่งทานข้าวเป็นแบบครอบครัวนะครับ กับข้าววางไว้ตรงนี้นะครับจานข้าวล้อมนะครับ แล้วก็นั่งทานข้าวนะครับ แล้วหมุนได้นะผมทานข้าวหมุนได้นะครับก็ท่านใดที่สนใจนะครับชุดนี้นะติดต่อสอบถามผมได้นะครับเก้าอี้มี8ตัวนะครับไซส์เนี้ยมันจะมี120 130 150นะผม180ก็มีนะครับเก้าอี้6ตัว เก้าอี้8ตัวเก้าอี้10ตัวเก้าอี้12ตัวก็มีนะผมแล้วแต่ราคาแล้วแต่ทุนผมด้วยนะครับราคาเนี่ยอย่าไปตีว่าผมจะขาย 85,000 ตลอดนะครับ อาจจะมี 75,000 อะไรเงี้ย 70,000 กว่าๆก็มีครับแล้วแต่ทุนผมมานะแต่ตัวนี้ผมก็ตามเดิมครับตัดจากพ่อค้าเข้ามานะครับเอาแต่สวยๆเข้ามาคัดแต่สวยๆครับแล้วก็บอกว่าทำไมผม ไม่เปิดเพจรับซื้อตามบ้านมั่งก็มีนะผมถ้าผมไม่มีงานนะสำหรับว่าถ้าใครเนี่ย ดูคลิปผมไม่ทันนะครับดูคลิปผมไม่ทันนะสำหรับคนที่ติดตามผมไม่ทันนะครับ กดไปนะครับผมมีเพจนะครับผมมีเพจนะครับชื่อวัยรุ่นค้าไม้นะครับพิมพ์เข้าไปได้เลยนะนี่ TikTok เราก็มีนะครับ TikTok วัยรุ่นค้าไม้ก็มีนะครับช่อง YouTube และ TikTok อ่ะช่อง YouTube ด้วย เพจก็มีนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากได้ชัวร์ๆเลยก็ add ไลน์มาหาผมนะครับเดี๋ยวผมส่งรูปให้ชมนะครับก็เบอร์โทรผมอยู่ท้ายคลิปนะผมสำหรับชุดนี้นะถ้าอยากติดตามก่อนใครเลยนะครับเพจแฟนเพจผมนะครับวัยรุ่นค้าไม้นะครับผมเข้าไปกดไลค์ได้นะครับมันจะมีงานอัปเดตให้ตลอดนะครับเรื่องสีบ้างเรื่องชิ้นงานบ้างอัปเดตต่างๆนะครับอาจจะไวกว่า YouTube นะครับผมแต่ YouTube เนี่ยมันจะได้รายละเอียดนะผมชัดเจนมากกว่าเพจนะครับผมเพราะในเพจมันมีแค่รูปนะครับแต่ YouTube เนี่ยมันเห็นองค์ประกอบต่างๆนะครับว่าลักษณะแบบนี้นะผมงานมันเป็นอย่างนี้สภาพอย่างนี้มานะครับแล้วเวลาสวยมันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวดูรอบๆเก้าอี้ครับ สวยงามมากครับมุกเยอะมากครับผมจะบอกว่ายิ่งมุกเยอะเนี่ยยิ่งทำยากนะครับ ผมจะบอกว่าชุดอย่างนี้นะครับทำสีใหม่มี 20,000 กว่านะครับ 25,000 ในขั้นต่ำนะผมไม่เคยโกหกนะครับเพราะจ้างทำบ่อยนะสมัยก่อนนะก่อนที่ผมจะจ้างช่างมุกมาเองนะครับ ก่อนที่จะจ้างช่างมุกมาเนี่ยผม ไปจ้างเขาทำนะผม 25,000 ไม่ได้นะครับ ทำไมถึงไม่ได้นะครับทำไมท่านผู้ชมบอกว่าอุ้ยเวอร์ไปทำไมค่าสีมันแพงจังเวอร์ไปแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่าก่อนจะมาได้ความสวยขนาดนี้นะครับมันผ่านอะไรมาบ้างนะผมไปเดี๋ยวตัดไปดูตอนที่ผมทำมุกกันเลยครับ ครับผมท่านผู้ชมจำได้ไหมครับว่าผมจะมีชุดกินข้าวชุดหนึ่งนะครับเป็นวงรีนะครับแล้วก็ปรับขนาดได้นะตอนนี้ปิดการขายไปแล้วนะครับนี่ผมทำสีให้อยู่นะดูครับดู สภาพนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปเปรียบเทียบให้ดูว่าตอนเขาไม่ทำเนี่ยกับเขาตอนทำเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับดูครับนี่ สวยเหมือนใหม่เลยนะครับเนี่ยครับใกล้เคียงมากนะครับเหมือนมือหนึ่งเลยใกล้เคียงมือหนึ่งมากนะครับผมจะบอกให้เพราะว่าผมเนี่ยจ้างช่างมุกเฉพาะทางมานะครับค่าตัวเขาค่อนข้างจะแพงนะผม นี่ครับถ้าไม่สนิทหรือถ้าไม่รักจริงนะผมไม่ทำให้ใครนะครับช่างมุกนะสำหรับเรื่องมุกนะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะ ค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับนี่ครับนี่ครับขายราคาก็ต่ำเลยนะครับขายราคามันก็พอแตะต้องได้นะแถมต้องมาทำสีให้ใหม่กิ๊บอย่างนี้ด้วยนะครับนี่ ไม่เอี่ยมนะครับเหมือนสีเดิมเลยนะครับกำหนดสีได้เลยว่าคุณจะชอบแบบไหนนะครับสีเนี่ย แต่นี่คือสีจีนธรรมดาอยู่เลยนะครับจะสีแดงแป๊ดสีดำอมอะไรเงี้ยครับ สั่งได้เลยแต่ผมออกแบบเนี่ยให้มันสีออกดำแดงๆนะครับเหมือนแบบ ดำแดงๆนะผมถ้าเราสีแป๊ดมากมันก็จะไม่สวยนะครับอย่ามาดูตัวกลางกันนะครับมาเนี่ยตัวกลางนะครับนี่ ตัวกลางเขาประมาณตอนนี้ประมาณ 60% แล้วนะครับนี่ครับผมจะบอกว่า กว่าจะได้งานแต่ละชิ้นนะครับผมบอกว่ายิ่งมุกเยอะยิ่งแพงนะครับผมนี่ครับ เขาลงเนี่ยเขาลงทั้งหมดทั้งตัวนะเพื่อให้สีมันโทนเดียวกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยต้องมาไล่แคะมุกนะครับเนี่ยเพิ่งยังไม่เสร็จเลยนะครับเนี่ยต้องมานั่งแคะมีดนะครับผมจะ พูดให้ฟังนะครับตอนนี้คือสูตรที่จริงอ่ะเขาไม่ค่อยบอกใครนะครับเรื่อง การ ทำนะครับเขาไม่ค่อยบอกใครนะครับเรื่องการทำมุกหรือทำไม้เนี่ยเขาไม่บอกใครเพราะแต่ละสูตรเนี่ย มันเขาเรียกว่าอะไรมันต้องใช้เวลานะครับมันต้องใช้บางทีเนี่ยเราต้องเป็นคนงานเขาก่อนครับเขากว่าเขาจะบอกเคล็ดลับมานะครับเนี่ยครับ คนนะครับกว่าจะได้ไงครับเขาจะขูดอย่างนี้ครับเนี่ยครับขูดอย่างนี้นะครับเนี่ยขูดอย่างเงี้ยเนี่ยครับขูดอย่างนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับเนี่ย ครับให้มันขาวอย่างเงี้ยทั้งหมดเนี่ยครับแล้วท่านผู้ชมคิดเอาเลยครับว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่นะครับมันยากขนาดไหนนะครับไม่ใช่ว่า โอ้ลงสีเดี๋ยวมันก็เสร็จแป๊บเดียวมันก็เสร็จมันไม่ใช่นะครับผมมันยากมากนะครับแล้วเนี่ยนี่คือตัวอย่างทำสีนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปตอนที่เขายังไม่สวยให้ดูนะครับปุ๊บนะครับนี่ให้เปรียบเทียบกันเลยว่าตอนนี้เขายังไม่สวยนะครับประมาณไหนแล้วเวลาเขาสวยประมาณไหนนะครับตัวนี้ประมาณ 60% แล้วนะครับนี่อันนี้ก็เป็นชุดน้ำชานะครับ อันนี้ชุดน้ำชานะครับชุดน้ำชาไม้ประดู่ฝังมุกเหมือนกันนี่ครับเขาจะลงให้แดงนี้ก่อนเลย และขั้นตอนเนี่ยผมจะบอกว่าหลายซับซ้อนมากนะครับไม่ใช่ว่าคนจะเป็นนะผมว่าสูตรแบบนี้นะครับ เขามีสูตรของเฉพาะช่างนะครับผมก็งงเหมือนกันนะบางทีเรามาดูนั่งดูงานมานั่งช่วยเขาแคะช่วยอะไรนะครับผมนี่เป็นช่างมุกเฉพาะนะนี่ครับ นี่ครับจะลงสีให้น็อกนี้ไว้ก่อนเลยนะผมไอ้ส่วนอย่างเงี้ย พื้นๆนะครับท่านผู้ชมลองจำได้ไหมว่าเขามีชุดรับแขกชุดหนึ่งนะครับสีไม้ดำๆนะตัวนี้เป็นลูกค้านะครับจากกรุงเทพนะครับนัดส่งวันที่5เดือนนี้นะผมเดือน5เดือนหน้าเมษายนนะครับเห็นไหมครับ จากดำๆนะครับเป็นไงครับผมปาดมาเป็นสีไม้เลยนะครับสวยกิ๊บเลยนะครับนี่ ผมบอกว่าขอให้ไว้ใจนะครับขอให้ไว้ใจ ทางร้านเราขอให้ไว้ใจวัยรุ่นค้าไม้นะครับผมออกแบบงานมาเนี่ย แต่ละชิ้นเนี่ย มีลูกค้าหลายท่านที่สนใจนะครับแล้วก็ติชมมาหลายท่านมากนะครับผมเนี่ยขอให้ไว้ใจนะครับ ให้ผมทำชิ้นงานนะผมเต็มที่ทุกชิ้นนะผมเต็มที่ทุกงานนะครับถึงกำไรมันจะ บางมั่งได้มั่งนะผมไม่เป็นไรนะครับขอบคุณที่คนนะที่ไว้ใจแล้วก็สั่งซื้อผมนะครับพอให้ผมเนี่ยกับ คนงานบุคลากรผมเนี่ยอยู่ได้นะผม ก็แบบนี้นะครับเนี่ยผมคือกล้าพูดเลยว่ามันไม่ใช่ว่าง่ายนะนี่ขนาดมุกน้อยนะครับมุกน้อยเนี่ย2 วันแล้วนะครับที่ผมแทะกันมาเนี่ย มันไม่ใช่ว่าแค่ออกนิดเดียวก็มันต้องแก้สีเนี่ยแค่ออกแค่เนี่ยออกขอบนิดเดียวนะครับมันก็ต้องกลับมาแก้สีใหม่แล้วต้องแคะใหม่เสียเวลาอีกนะผม แล้วตัวนี้นะครับส่งวันที่18นี้นะผมลูกค้านะครับ18นี้นะครับมันต้องบีบเวลายะมาอีก ต้องเร่งงานนี่คือผมเร่งงานชุดนี้ชุดเดียวเลยนะครับตอนนี้นะก็คือทำเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับคนที่ชอบงานมุกไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องว่ากลัวว่าผมทำชิ้นงานมาแล้วมันจะไม่สวยนะผมรีวิวให้ดูตลอดนะทั้งพยุงด้วยประดู่ด้วยนะครับผมมีช่างเฉพาะทางนะทางเราก็ ทำเต็มที่นะครับเพื่อให้ผลงานมันออกมาดีที่สุดนะผม โอเคนะครับผมก็ฝากผลงานช่องรุ่นค้าไม้นะครับแล้วก็ฝากร้านเฟอร์นิเจอร์หนองเสือนะครับผมมีเฟอร์นิเจอร์สวยๆนะครับเฟอร์นิเจอร์ไม้แปลกๆนะครับไม้หายากๆนะครับมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยรับชมกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับสวัสดีก็สวัสดีครับ